ก็มีคลิปก่อนหน้านั้นนะจ้า อยากกินตำซั่ว แต่บ่มีส้มผัก มื้อนี้มีกะหล่ำอยู่หัวหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจคั้นส้มผักเอง อันนี้เป็นการคั้นส้มผักเทื่อแรกเด้อจ้า มีต้นหอมอยู่ประมาณสองสามต้นนี่ล่ะ อันดับแรกเราก็เอาไอ้กะหล่ำมาผ่า เฮ็ดแค่ครึ่งเดียวพอ บ่เฮ็ดหลายจ้ะ แล้วก็มาหั่นให้พอดี บ่ต้องน้อยหลายเนาะ หั่นส่ำนี้พอดีบ่ซุมเจ้าว่า อันนี้ก็เฮ็ดเทื่อแรกเด้อจ้า หั่นแล้วก็สิโรยเกลือแล้วก็ถิ่มไว้ เพิ่นว่าถิ่มไว้ให้ผักมันหมาดก่อน หรือผักมันสลดก่อนนั่นนะจ้ะ แล้วจั่งสิคั้น มันแม่นบ่ฮึ ก็เดาๆ ไปนี่แหละ ก็สิถิ่มไว้ประมาณสามสี่ชั่วโมง เอาไปเอามา โอ้ จนฮอดตอนแลง ตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดหกโมงแลง ถิ่มไว้ตั้งโดน ผักมันก็สลดได้แค่นี้จ้ะ ก็คั้นเลยเนาะ ก็อยากเนาะ ย้านมันนานเป็น คั้นน้ำเกลือจนน้ำผักออก ก็สิคั้นแบบนี้ แล้วก็ล้างถิ่ม ล้างน้ำถิ่มประมาณสามรอบนี่เด้อจ้ะ จนคิดว่า เอ้ย ผักมันเริ่มยุบแล้ว มันโอเคแล้ว ก็เฮ็ดเทื่อแรกเนาะ จักถูกจักผิด ก็เดาๆ ไปนี่ล่ะ เบิ่งจากผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดตอนอยู่บ้านนะ ก็คือสิแม่นจั่งซี้ล่ะ ดมเบิ่งแล้วกลิ่นผักมันเริ่มบ่มีแล้ว ก็ทำการล้างอีกรอบ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วจ้า ล้างน้ำแล้ว เราจั่งสิมาปรุงรสชาติ ที่จั่งจะคั้นเองนี่บ่ ไปซื้ออยู่ตลาด มันบ่แม่นคือแถวบ้านเฮาคั้นนะ มันเป็นคือน้ำไอ้ลวกผักต้มนี่ล่ะ มันบ่แซ่บ มันบ่ส้มจั่งใดก็บ่รู้ ก็เลยจัดการซะนะ สูนหลาย เป็นไดล่ะ หน้าตาใช้ได้อยู่เด้อ เฮาสิใส่กระเทียมทุบลงไปนะจ้ะ แล้วก็สิปรุงรสตามใจชอบ ใส่ปลาชูบ่ แล้วก็ใส่เกลืออีกจักหน่อยหนึ่ง พอให้มันมีรสชาตินะจ๊ะ หลังจากนั้นก็สิใส่น้ำข้าวหมาลงไป น้ำข้าวหมานี่บ่มีข้าวเหนียวนะจ๊ะ เป็นน้ำไอ้ลวกล้างข้าวเจ้านะ เก็บไว้เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ ซิมเบิ่ง โอ้ คั้นจนมันเป็นตั๊วนี่ กินได้อยู่เด้ จางจักหน่อย เอาเกลือใส่อีก แต่บ่ใส่หลายดอก เดี๋ยวมันสิเค็ม แค่นี้ละจ้ะ ก็เป็นการเรียบร้อยแล้ว การคั้นส้มผักเทื่อแรกของดิฉัน ก็สิเก็บใส่กระปุกไว้ก่อนเด้อ ยังบ่ได้กินตอนนี้ดอก ถ้าจักมื้อสองมื้อพู้นล่ะ ถ้าแถวบ้านเฮาก็สิทุบมะเขือคืนลงไปนำเนาะ แต่อันนี้บ่มี เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ ผ่าน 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 เป็นอันเสร็จสมบูรณ์จ้า ส่ำนี้ละเด้อ